สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะหลังจากที่เราได้ เรียนการใช้งานแอปพลิเคชันของ Facebook นะครับแล้วก็ แอปพลิเคชันของ Facebook อีกตัวหนึ่งที่เรียกว่า Facebook ธุรกิจนะครับหรือว่า Facebook Business Suite ทั้ง 2 ตัวเนี่ยจะมีข้อแตกต่างกันนะครับปกติเราก็จะใช้ Facebook ที่เป็นตัวธรรมดา นะแต่ถ้าเมื่อใดที่เราเปิดธุรกิจเนี่ยเราอยากจะตัดปัญหาในเรื่องของ ฟีด อื่นๆที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับธุรกิจเรานะครับนะอยากจะให้เห็นเฉพาะ นะในเรื่องของเนื้อหาโพสต์หรือสตอรี่นะครับหรือว่าง่ายๆก็คือ เกี่ยวข้องกับเฉพาะธุรกิจของเราเนี่ยเราก็สามารถใช้ตัว Business Suite ได้นะครับโอเคหลังจากที่เราเปิด แอปพลิเคชันนะครับหรือโปรแกรมที่ชื่อว่าโฆษณานะหรือ Facebook Ad Manager นะครับหลังจากที่เปิดแล้วนะเข้าโปรแกรมระบบก็จะให้ทำการล็อกอินหลังจากที่ล็อกอินเสร็จนะครับหน้านี้ก็จะโชว์รายการ ad ที่เราเคยซื้อโฆษณาไปนะว่ามี ad ใดบ้างและมีต้นทุนในการยิง ad อยู่ที่เท่าไหร่นะครับถ้าเราต้องการสร้างโฆษณาใหม่เนี่ยเราสามารถคลิกที่ปุ่มสีเขียวนะครับหรือขีด3ขีดเนี่ยเพื่อทำการสร้างแคมเปญโฆษณาได้นะครับรวมถึงการตั้งค่าอื่นๆเช่นการตั้งค่าการชำระเงินนะครับอันนี้ก็สามารถตั้งได้เลยว่าเราจะเลือกรูปแบบการชำระเงินในรูปแบบไหน นะครับ แล้วก็ ตั้งค่าครับการตั้งค่านะครับ คลิกเข้าไปนี่ก็เป็นตั้งรูปแบบทีมรูปแบบการแจ้งเตือนนะครับหรือการเชื่อมต่อกับบัญชีของ Instagram ก็สามารถเลือกจากตรงนี้ได้เลยนะอันนี้ ผมจะไม่เลือกนะครับโอเคมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับหน้านี้บ้างครับก็จะมีตัวกรองนะครับเป็นการกรองรายละเอียดนะของตัวแอดที่เราได้ซื้อไปแล้วนะครับถ้าเราอยากจะ แสดงผลทั้งหมดนะเราก็อาจจะเลือกเป็นทั้งหมดก็ได้นะครับหรือเรายิงแอดหลายแคมเปญหลายเซตเนี่ยนะครับเราก็อาจจะใช้ตัวที่กำลังใช้งานก็ได้เพื่อให้เห็นเฉพาะนะตัวที่กำลังทำงานอยู่นะครับ โอเคสูงสุดอันนี้ก็คือเลือกว่าแอดไหนที่มีจำนวนคนเข้าชมมากที่สุดนะครับ ครับค้นหาแคมเปญดูสถิติของแคมเปญนะครับแล้วก็ การดูแคมเปญในรูปแบบของตารางนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตารางตัวนี้จะบอกอะไรกับเราได้บ้างนะครับ เดี๋ยวอาจารย์อธิบาย แบบง่ายๆแล้วกันเนาะครับมีอะไรที่เกี่ยวข้องมากดูจากตรงนี้ก่อนแล้วกันครับ ตัวนี้ Reach นะครับอันนี้ภาษาอังกฤษใช้คำว่า Reach นะหรือการเข้าถึงนะครับตัวนี้การเข้าถึงคืออะไรก็คือจำนวนคนที่มองเห็นโฆษณานี้นะครับ1คนต่อ1 lead นะนับเป็น1คนนะว่าง่ายๆจำเป็นจำนวนคนก็ได้นะครับอันนี้ต้นทุนการเข้าถึงต่อ 1,000 คนนะหรือเราเรียกว่า CPM ก็ได้นะ cost per thousand นะ impression นะครับ อันนี้ถ้าแปลตามชื่อจริงๆของมันนะครับ มีอะไรเกี่ยวข้องกับเราอีกนะ ตัวที่เป็น impression เนี่ยนะครับ impression คืออะไร เดี๋ยวขออธิบายเพิ่มเติมนะ impression ก็คือ จำนวนครั้ง ที่เห็นนะหรือเราเรียกว่าการรับรู้ก็ได้นะครับนะโดย impression เนี่ยจะมี ตัวเลขที่สูงกว่า Reach นะหรือการเข้าถึงนะครับทำไมถึงสูงกว่า เพราะว่า 1 คนเนี่ยอาจจะเห็นโฆษณานั้นหลาย ๆ ครั้งก็ได้นะครับ ซึ่งปกติแล้ว 1 คนไม่ควรจะเห็นเกิน 5 ครั้งนะครับ ตรงนี้ครับ 700 ถัดไป 700 ตรงนี้คือ ต้นทุนที่เราจ่ายไปในแคมเปญนี้นะครับเป็นต้นทุนที่เราใช้ไปนะ อันนี้ก็สรุปอีกครั้งหนึ่งครับ การเข้าถึงนะครับ impression เห็นไหมครับว่าตัวเนี้ยตัว impression เนี่ยจะมีค่ามากกว่าอยู่แล้วนะครับ มากกว่าการเข้าถึงนะ Reach กับ impression นะครับ ถัดไปมีอะไรให้เราดูอีกครับ ความถี่เนี่ย หมายถึง 1 คนจะเห็นโฆษณานั้นนะครับ 1 คนจะเห็นโฆษณานั้น กี่ครั้งนะ โดยปกติแล้วตัวนี้ยิ่งน้อยยิ่งดีนะครับนะไม่ควรเกิน 5 นะ อย่างที่อาจารย์บอกนะครับ ไม่ควรเกิน 5 นะ ตัวนี้ นะอันนี้หมายความว่าอะไรครับ ในโฆษณาเนี่ย ของเราเนี่ยนะครับ มีโอกาสเห็นนะ1คนมีโอกาสเห็น 1.32 ครั้ง นะครับนะ 1.32 ครั้งนะตัวนี้นะครับ โอเค ลำดับคุณภาพนะนี้อาจารย์ไม่ได้วัดคุณภาพนะครับอาจารย์ก็จะขอข้ามไปอธิบายตรงนี้เลยลำดับอัตรา conversion นะครับ conversion ก็คือการเปลี่ยนจากผู้เข้าชมเนี่ยแล้วก็คลิกไปยังลิงก์อื่น อย่างเช่นลิงก์ของเว็บไซต์ เพื่อทำการสั่งซื้อสินค้านะครับหรือทำการเก็บข้อมูลอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็จะมีตัวเลขขึ้นมานะครับ แต่นี้คงจะไม่มีนะ จำนวนคลิกครับมีการคลิกนะทั้งหมดอยู่ด้วยกัน262 คลิกนะครับนั่นก็คือคลิกเข้าไปนี่แหละใน ad นี้ครับถัดไปครับ CTR คืออะไรนะ CTR เป็นอัตราการคลิก นะโฆษณานะอันนี้มีอัตราอยู่ที่ 0.45% นะครับ อันนี้ CTR ทั้งหมดนะครับ อัตราการคลิกไม่ถึง 1%นะ เพราะว่าลิงก์ตัวนี้เป็นการเข้าถึงนะครับ เน้นการเข้าถึงเน้นการรับรู้นะครับนะไม่ได้เน้นconversion นะหรือการคลิกนะครับโอเค ตัว ถัดไปครับ CPC นะ CPC เป็นต้นทุนต่อคลิกทั้งหมดนะครับ นะอันเนี้ย นะ CPC นะครับ 2.67 นะถัดไปครับ ต้นทุน CPM นะครับ Impression ต่อการคลิก 1,000 ครั้งนะครับต่อไปอีกครับจำนวนการคลิกครับ ตัวเลขมันเยอะครับ CPC CTR เนี่ยอันนี้เป็นการคลิกผ่านลิงก์นะเวลาเราดูเนี่ยเราจะดูตรงไหนนะครับว่า มันมีประสิทธิภาพนะครับ นะวิธีการดูว่า ad ของเรามีประสิทธิภาพไหมเนี่ยหลักๆอาจารย์ชอบใช้ตรงนี้นะ ดู CPM ก็ได้นะครับ CPM ตรงนี้ครับ cost per thousand impression นะครับนะ CPM เนี่ยยิ่งมี ต้นทุนต่ำเท่าไหร่นะแสดงว่าโฆษณานั้นก็จะมีประสิทธิภาพ มากนะก็คือมีต้นทุนที่ต่ำนะครับ นะการดูว่าต่ำเนี่ยดูยังไงครับสมมุติเรายิง ad หลายๆ ad ไปเนี่ยเราอาจจะทำการเปรียบเทียบแคมเปญที่เป็นลักษณะเดียวกันนะว่าแคมเปญไหนที่มีต้นทุนต่ำนะครับซึ่งแต่ละแคมเปญเนี่ยก็จะแตกต่างกันตรงที่กำหนดกลุ่มเป้าหมาย นะครับแล้วก็ รูปแบบ นะว่าจะเป็นการเข้าถึงการรับรู้นะครับการเก็บข้อมูล นะหรือว่าเป็นการ conversion อันนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าเป็นประเภทเดียวกันก็ขอให้พิจารณาจากตรงนี้นะครับนะ CPM นะ CPC ครับ CPC เป็น cost per click นะครับ cost per click เนี่ยสามารถดูได้ 2 ที่ครับก็คือ cost per click ที่เป็นต้นทุนต่อการคลิกกับ cost per click ทั้งหมดนะครับนะเวลาเราดูจาก ต้นทุนต่อการคลิกลิงก์ก็ได้นะครับนะว่ามีการคลิกเข้าไปที่ลิงก์ของเรามากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งตัวเลขตัวนี้ยิ่งต่ำก็ยิ่งดีนะครับเหมือนกันนะทีนี้ดู อะไรอีกครับเราดูต้นทุนต่อผลลัพธ์อีกอันหนึ่งก็ได้ ต้นทุนต่อผลลัพธ์ในนี้ไม่มีนะครับนะวิธีการดูครับก็คือเอายอดไลค์แล้วก็หารด้วยค่า ad ก็ได้ครับ นะถ้า ยอดไลค์ หารด้วยค่า ad นะเช่นถ้าสมมติว่าเรามี ยอดไลค์ในแคมเปญนั้นอยู่ที่ 1,000 ไลค์ นะเรามีค่ายิง ad นะอยู่500 บาทนะครับแสดงว่าต้นทุนต่อผลลัพธ์เราอยู่ที่2 บาท ตรงนี้นะ ตรงนี้เนี่ยตัวเลข ยิ่งต่ำยิ่งดีครับ และยิ่งต่ำยิ่งดีหมายความว่าอะไรยิ่งต่ำก็คือยอดไลค์ยิ่งสูงเพิ่มมากขึ้นครับ ตัวเลขตัวนี้ก็ยิ่งจะลดลงนะนี่ดูจากตรงนี้ก็ได้นะว่าง่ายคือต้นทุนเรายิ่งต่ำยิ่งดีนะครับ นะสรุปอีกครั้งหนึ่งมีอะไรที่เราควรจะดู มี CPM CPC แล้วก็มีต้นทุนต่อผลลัพธ์ นะครับหรือยอดไลค์ ส่วนด้วยคอร์สของเรา ที่เราใช้ในการยิงแอดนะครับ ทีนี้เราทราบแล้วว่าตัวเลขเนี่ยเราจะดูอะไรบ้างจะขอคลิกย้อนกลับไปนะครับนะซึ่งเราไม่จำเป็นต้องดูตารางแบบนี้ก็ได้นะถ้าเราอยากดูผลลัพธ์ของเราเราก็สามารถคลิกเข้าที่โฆษณาของเรา นะหรือแคมเปญของเรา นะจากนั้นครับเราก็เลื่อนลงมาดูด้านล่างตรงนี้ก็จะบอกรายละเอียดหรือสรุปให้เราดูอีกครั้งหนึ่งนะอันนี้ก็จะดูง่ายขึ้นไปนิดนึงนะครับ นะก็จะบอกอยู่ว่ามีความถี่เท่ากับเท่าไหร่นะครับอัตรา conversion นะคลิกนะ CPC นะครับ CTR นะ click through rate นะครับอันนี้เป็นอัตราการคลิกโฆษณานะอันนี้นะครับ เราก็ใช้เกณฑ์ใดเกณฑ์หนึ่งในการวัดก็ได้ นะอยู่ที่เรานะครับ นะเมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะนะครับตัวเลขนะการเข้าถึง นะครับนะการรับรู้ นะแล้วก็ความถี่นะครับการเข้าถึงการรับรู้คือ impression นะครับความถี่นะครับก็คือ จำนวนคนที่มองเห็นอันนี้เป็นมองเห็น ใน 1 คนเห็น 1.32 ครั้งนะครับ โอเค ตอนนี้ครับ CPM นะ cost per thousand impression นะครับอันนี้ยิ่งต่ำยิ่งดีนะครับ cost per click นะครับอันนี้ก็ยิ่งต่ำยิ่งดีเหมือนกันนะครับทีนี้ถ้าเราอยากจะดู ประสิทธิภาพของโฆษณาเนี่ย นะเราก็สามารถคลิกที่หัวข้อ ดูประสิทธิภาพก็ได้นะครับนะโดยการคลิกเข้าไปดูที่ประสิทธิภาพเนี่ยคลิกตรงนี้เลยนะครับ ดูประสิทธิภาพครับคลิกเข้าไป เราก็จะเห็นนะว่ามีกราฟเนี่ยช่วงไหนที่พุ่งสูงขึ้นนะโดยตรงนี้เราก็สามารถเลือกกำหนดสีได้นะครับนะตอนนี้เราเปรียบเทียบกันระหว่างต้นทุนนะ CPM นะครับแล้วก็การเข้าถึงนะครับหรือ Reach นะเราก็จะเห็นว่า ตัวการเข้าถึงเนี่ยนะก็จะ น้อยกว่านะตัว Impression นะครับนะสังเกตนะแต่ว่ามันก็จะไปในทิศทางเดียวกันนะทีนี้ถ้าเราอยากรู้ว่าต้นทุนเนี่ยอย่างเช่นตรงนี้ครับมีคนเข้าถึงระหว่างวันที่ 15เนี่ยช่วงวันที่ 15 นะมีประมาณ 3,000 คนสมมุตินะตรงนี้เราใช้ต้นทุนไปเท่าไหร่นะครับต้นทุนก็จะอยู่ที่ ประมาณเกือบ20 บาทประมาณ 18 บาทประมาณนี้ ครับดูจากตรงนี้ก็ได้หรือถ้าต้องการจะเปลี่ยนครับเราก็คลิกที่ลูกศรชี้ลงนะครับแล้วก็เลือกนะตัวที่ต้องการให้เปรียบเทียบ ครับก็ได้นะลอง ใช้จ่ายแล้วดูนะครับ700อันนี้ก็จะนับเป็นจำนวนเงินให้นะครับว่าช่วงนี้ เราใช้เงินในการโฆษณาไปประมาณ60 บาท นะเป็นต้นทุนของเรานะครับ ทีนี้ด้านล่างครับก็จะมีตัวชี้วัดอื่นๆนะเช่น จำนวนประชากรนะครับทั้งหมดเนี่ยว่าประชากรหรือกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยมีกลุ่มเป้าหมายใดที่ นะเข้าถึงนะครับหรือว่ามีการรับรู้นะเนื้อหาของเราหรือโฆษณาเรามากที่สุดนะครับนะเราสามารถเลือกดูทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งก็ได้เพื่อดูรายละเอียดนะครับนะตัวนี้ก็จะบอกนะค่า CTR click through rate นะครับว่า กลุ่มเป้าหมายกลุ่มใดที่มีอัตราการคลิกนะเข้ามานะมากที่สุดนะครับสังเกตว่าคนที่เข้าชมเนี่ยจริงอยู่ว่าอายุ 18-20 ปีเนี่ยมีการเข้าถึงหรือการเข้าชมเยอะนะกลุ่มนี้อาจจะเป็นกลุ่มที่ เล่นโซเชียลมีเดียนะหรือว่าใช้สมาร์ทโฟนนะแต่กลุ่มที่คลิกจริงๆเนี่ยเยอะจริงๆกลับกลายเป็นกลุ่มที่อายุ 25-34 ปีนะครับกลุ่มนี้มีการคลิกเข้ามามากนะเพื่ออ่านหรือศึกษาข้อมูลมากนะครับนะ 82.48% นะอันนี้อาจจะเดาได้ว่าคนกลุ่มนี้นะอาจจะเห็นแล้วก็อยู่ระหว่างการตัดสินใจเพื่อเลือกมหาวิทยาลัยนะครับส่วนคนกลุ่มนี้เนี่ยอาจจะเป็นกลุ่มที่ต้องการหาความรู้เพิ่มเติมนะครับหรือเป็นนักศึกษารูปแบบพิเศษนะอันนี้ก็จะสนใจมากเป็นพิเศษก็คือคนที่ทำงานแล้วนะครับอันนี้ในกรณีที่เป็นเพจของสาขาการตลาดนะเพจของอาจารย์นะครับ โอเค เราก็ไปดูต่อนะครับมีอะไรอีก นะลองเลื่อนลงมาดูครับคนที่เข้าถึง นะครับส่วนใหญ่เข้าถึงโดยใช้ Facebook เป็นหลักเลยนะครับ นะเข้าถึงจากเนื้อหาของ Facebook นะครับอันนี้นะเข้าถึงบนฟีดข่าวนะครับบน Marketplace ในมือถืออันนี้ก็จะบอกว่าคนที่เข้าถึงส่วนมากเข้าถึงจากอะไรนะครับของอาจารย์ก็จะเข้าถึงในเนื้อหานั้นโดยตรงเลยนะครับ Instant Article นะครับ นะโอเค อันนี้ก็ลองดูนะก็จะมีบางส่วนที่เข้าถึงจาก Desktop นะครับนะ Marketplace Desktop นะก็จะมีบางส่วนบ้างเนาะ อันนี้ครับหลักๆนะอาจารย์ก็จะย้อนกลับไป ครับมีอะไรอีกครับประเทศครับมาจากประเทศไทยนะ อันนี้นะครับ LA นะครับ LA นี่คือน่าจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านนะครับ โอเคนะเพราะว่ายิงแอดมันก็จะมีส่วนหนึ่งที่กึ่งๆนะหรือว่าล้ำไปที่ประเทศเพื่อนบ้านตอนที่เรากำหนด geographic นะครับหรือว่ากำหนดพื้นที่นะ อาจารย์ก็จะกดย้อนกลับไปนะครับทีนี้ ทำอะไรได้อีกนะเดี๋ยวดูต่อนะครับ เราสามารถเปลี่ยนแปลงรูปแบบของการดูได้ นะโดยการตั้งค่านะครับเช่นอยากจะดู ประสิทธิภาพของจำนวนการคลิกเนี่ยอันนี้ก็เลือกได้นะครับ นะหรือว่าจะดู ประสิทธิภาพในการทำงานอันนี้ก็เลือกได้นะอันนี้จะเลือกจากระบบมีให้นะครับมันก็จะบอกว่า จำนวนการคลิกที่ไม่ซ้ำกันมีกี่ครั้งนะครับมีความถี่เท่าไหร่เราอาจจะดูตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ยอันนี้ดูจากยอดนี้ก็ได้นะครับยอดนี้นะยิ่งน้อยยิ่งดีนะครับยอดนี้นะครับความถี่นะ โอเค อันนี้ก็น่าจะเข้าใจละทีนี้เรามาเริ่มการโฆษณากันเลยนะครับ คลิกที่เครื่องหมายบวกได้เลยครับเพื่อทำการสร้างแคมเปญ นะพอคลิกที่เครื่องหมายบวกเสร็จนะครับอันนี้ก็จะมีรูปแบบว่าเราต้องการสร้างใหม่หรือสร้างซ้ำจากของเดิมนะครับหรือว่าเราเคยสร้างค้างไว้นะอยู่ที่ฉบับล่างนะครับ ทีนี้ในการสร้างเนี่ยก็จะมี รูปแบบการสร้างครับของแคมเปญนะครับการมีส่วนร่วมกับโพสต์นะจำนวนผู้เข้าชมเว็บไซต์จำนวนผู้เข้าชมวิดีโอการเข้าถึงนะครับเข้าถึงคนให้มากที่สุดนะอันนี้ก็คือ Reach นะครับหรือว่าต้องการเน้นการมีส่วนร่วมนะครับกับโพสต์นะครับข้อความนะครับ ในการโฆษณาเนี่ยที่โฆษณาที่ถูกนะครับก็คืออันเนี้ย นะแต่ก็ยังไม่ถูก ที่สุดของที่สุดนะคือหมายถึงมันถูกนะครับ อันนี้นะครับการมีส่วนร่วมนะครับแล้วก็ ประเภทข้อความ นะครับอันนี้ที่เรานิยมใช้นะครับทีนี้ถ้าเราอยากได้ถูกกว่านั้นจริงๆเนี่ยโฆษณาที่ถูกที่สุดก็คือเนี่ยครับ conversion แต่ไม่ค่อยมีคนใช้ครับ ทำไมเพราะว่า conversion เนี่ยต้องไปทำ pixel นะครับแล้วก็ต้องมีเว็บไซต์ด้วย นะเป็นระบบตะกร้าสินค้านะครับไปผูกกันนะซึ่งการทำ conversion บนเว็บเนี่ยอาจจะใช้ WordPress ทำก็ได้นะครับนะใครที่เรียน WordPress กับอาจารย์ไปแล้วไปลองศึกษาปลั๊กอินที่ใช้ในการสร้าง Pixel กับ Facebook ดูนะอันนี้ถ้าใครที่สนใจศึกษานะครับอาจารย์จะเลือกเป็นการมีส่วนร่วมกับโพสต์ นะพอเลือกการมีส่วนร่วมกับโพสต์เสร็จครับระบบก็จะให้เลือกครับว่าเราต้องการเลือกโพสต์จากโพสต์ไหนนะในนี้ก็จะมีโพสต์ให้เลือกเป็นโพสต์ของ Facebook กับโพสต์ของ Instagram นะครับอันนี้จะไม่ได้เชื่อม Instagram นะ อาจารย์ก็จะเลือกไปนะครับตรงนี้สมมุติว่าอาจารย์เลือกมาโพสต์1โพสต์ละกันนะครับอาจารย์ขอเลือก โพสต์นี้เนาะโพสต์นี้ละกันเทรนอาชีพนะครับ สมมตินะครับอาจารย์ก็จะติ๊กเทรนอาชีพจากนั้นกดลูกศรด้านขวาเลย พอกดเสร็จครับเราก็จะเห็นว่าโฆษณาเราเนี่ยเป็นหมวดหมู่พิเศษไหม ครับถ้าไม่ใช่เนาะไม่ใช่หมวดหมู่พิเศษอาจารย์ก็จะเอาตรงนี้ออกนะครับเลื่อนลงไป เราต้องการอะไรบ้างหลังจากที่เราเลือกแคมเปญเสร็จแล้วเราก็ต้องมากำหนดอีก นะว่าต้องการให้ใครบ้างที่เห็นโฆษณาเราหรือเป็นกลุ่มเป้าหมายของเรานะครับนะโดย Facebook เวอร์ชันใหม่เนี่ยนะจะสามารถทำ เขาเรียกว่าการ retarget market นะครับก็คือเป็นการตลาดย้ำเตือนนะความสนใจคนที่เคยเข้าเว็บไซต์ของเราคนที่เคยเข้าเพจของเราเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะครับดูจากตรงนี้ก็ได้ครับจะขอแสดงเพิ่มเติมนะโดยในส่วนแรกตรงนี้ครับจะเป็นส่วนของ retarget ก็คือใช้ข้อมูลที่มีอยู่แล้วเนี่ยอย่างเช่นคนที่เคยเข้าชมเว็บไซต์ของเราเนี่ยคนที่เคยกดถูกใจของเราหรือเพื่อนของเพื่อนของเรานะครับถ้าเราจะใช้แคมเปญนี้เราเลือกเพื่อนของเพื่อนของเราดีกว่า นะครับอันนี้เป็น retarget นะครับ นะแต่ถ้าอาจารย์ต้องการสร้างกลุ่มเป้าหมายใหม่เลยเนี่ยอาจารย์ก็เลื่อนลงมาด้านล่างครับแล้วทำการคลิกกลุ่มเป้าหมายที่ต้องการได้เลยครับอันนี้เป็นกลุ่มเป้าหมายที่เราสร้างไว้แล้วแต่ถ้าเราไม่มีกลุ่มเป้าหมายครับเราทำยังไงเราก็คลิกที่สร้างกลุ่มเป้าหมายใหม่นะครับตรงนี้นะลองดูพร้อมกับอาจารย์ก็ได้ครับอาจารย์ก็
ทำการ
สร้างกลุ่มเป้าหมายใหม่ครับ คลิกเลย นะหรือ audience นะครับ new audience นะพอสร้างกลุ่มเป้าหมายเสร็จครับเราก็ตั้งชื่อกลุ่มเป้าหมายครับ อาจจะพิมพ์ว่ากลุ่มเป้าหมายชื่ออะไรเราก็พิมพ์ไปนะครับ อาจจะพิมพ์ว่า new target ก็ได้ ภาษาไทยก็ได้นะครับ นะตำแหน่งนะก็อยู่ในประเทศไทยนะครับอันนี้ก็เลือกเป็น location ประเทศไทยนะครับหรือถ้าอยากจะเป็น location ได้ไหมเราก็คลิกที่เข้าไปที่ location แล้วลองพิมพ์ว่าอุดรธานีดูนะครับ เห็นไหมครับนะก็จะมีให้เลือกนะอุดรธานีมีหลายที่เลยนะเราก็เลือกอุดรธานีไทยก็ได้นะครับ อัปเดตกลุ่มเป้าหมายไหมตกลงนะครับสมมติว่าต้องการเลือกเป็นอุดรเนาะ ครับทีนี้ถ้าจะเพิ่มเข้าไปอีกได้ไหมลองกดค้นหาครับเป็นหนองคายดูบ้าง แบบนี้ครับอาจารย์ก็เลือกเทศบาลหนองคายครับเห็นไหมครับมันก็จะเพิ่ม location หรือกลุ่มเป้าหมายของเราเข้าไปให้นะครับเห็นไหม ตรงนี้ครับอันนี้เพิ่มเข้าไปแล้วเรียบร้อยอาจารย์กดย้อนกลับครับ อันนี้ ยังไม่ได้ทำการบันทึกเนาะอาจารย์ก็จะกดเครื่องหมายถูกก่อน ได้แล้วครับตรงนี้ก็จะปรากฏละไม่รวมตำแหน่งที่ตั้งเหล่านี้นะครับก็คือป้อนตำแหน่งที่ต้องการคัดออกนะอันนี้ใช้สำหรับทำอะไรครับอย่างเช่นบางทีเราเลือกที่จังหวัดหนองคายแล้วเราไม่ต้องการให้ อำเภอบางอำเภอเนี่ยเห็นแอดเราหรือไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายเราเราก็อาจจะเลือกตรงนี้ก็ได้นะครับเช่นอาจารย์ไม่อยากให้ อำเภอ ท่าบ่อ นะครับในประเทศไทยเนี่ยเห็น แอดนี้ครับอาจารย์ก็จะไม่รวมอำเภอนี้อันนี้คือความหมายของไม่รวมตำแหน่งที่ตั้งนะครับส่วนอายุครับเวลาเรากำหนดแอดเนี่ยเราอาจจะกำหนดอายุตามลักษณะของกลุ่มเป้าหมายครับอันนี้เป็นการกำหนดโดยตรงนะแต่ถ้าเป็นสินค้าบางประเภทนะอย่างเช่นสินค้าที่เป็นเกี่ยวข้องกับเด็กเงี้ยเราคงไม่กำหนดอายุของเด็กที่ซื้อนะอายุ 13-15 ปีคงไม่ใช่นะครับนะเพราะอะไรเพราะว่าคนที่มีกำลังซื้อจริงคือพ่อกับแม่นะเพราะฉะนั้นเรากำหนดอายุเราอาจจะกำหนดเป็นคนที่เป็นพ่อแม่อาจจะเริ่มจากอายุประมาณ 25 ปีจนถึง 45 ปีก็ได้นะครับ ประมาณนี้ ในกำหนดนะอันนี้ครับเพศอาจจะเป็นทั้งหมดก็ได้นะครับหรือถ้าเราอยากจะละเอียดหน่อยนะอย่างที่อาจารย์เคยสอนไปก็คือเราอาจจะยิง ad เป็น2 ad ก็ได้ก็คือแบ่งกลุ่มเป้าหมายกันนะครับกลุ่มเป้าหมายอันนึงเป็นผู้ชายนะครับกลุ่มเป้าหมายหนึ่งเป็นผู้หญิงนะแล้วก็แยกจังหวัดกันก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่เราจะใช้นะแต่ทีนี้อันไหนที่มีประสิทธิภาพมากกว่ากันเนี่ยอาจารย์แนะนำว่าให้แยก นะครับแยกเป็นหลายๆกลุ่มเป้าหมายเพื่อทำการเทสนะเราก็จะได้รู้ว่าคนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของเราจริงเนี่ยเป็นใครนะครับหลังจากที่เราได้ดูผลลัพธ์ของโฆษณาแล้วนะ อันนี้อาจารย์ก็จะเลือกทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับจะเลือกทั้งหมดครับ กลุ่มเป้าหมายอย่างละเอียดนะครับนะผู้ที่ตรงตามเกณฑ์ลักษณะของประชากรศาสตร์นะเราอยากจะเอาเรื่องของพฤติกรรมอะไรที่เกี่ยวข้องนะครับเช่นของอาจารย์เนี่ย เป็นเกี่ยวกับการศึกษาเนาะ อาจารย์เรื่องของการตลาดใช่ไหมอาจารย์ก็จะพิมพ์ว่าการตลาดลงไปลองดูนะครับอาจารย์ก็มีให้เลือกละเห็นไหมครับ มันมีตัวที่แนะนำว่าเป็น712 ล้านคนนะอาจารย์ก็จะเลือกการตลาดไปนะครับกดบวกเข้าไปครับ มีอะไรอีกไหมการตลาดแบบเชื่อมโยงนะครับ affiliate นะครับการตลาดผ่านทางอีเมล ครับการตลาดผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์การตลาด digital นะสำหรับใครที่สนใจนะครับ นะโปรโมชั่นนะครับอันนี้ได้แล้วนะครับหรือถ้าอาจารย์อยากจะเพิ่มอีกนะครับอาจารย์ก็เลือกเป็น อันนี้ครับเป็นมหาวิทยาลัย ครับคนที่สนใจในมหาวิทยาลัยอันนี้นะครับ อันนี้ได้แล้วครับกด นะแล้วก็อาจารย์จะเพิ่มอีกครับ คนที่ศึกษาต่อ อันนี้นะครับมีไหมถ้าไม่มีก็ลองเปลี่ยน keyword ดูนะครับ ถ้าไม่มีนะก็ ลองเลือก อันที่เกี่ยวข้องนะอาจารย์ก็เลือกเป็นศึกษาศาสตร์ก็ได้นะครับอันนี้ถ้าสนใจเนาะหรือบริหารธุรกิจ นี้ลองเลือกดูนะครับมีบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตนะอันนี้ก็เลือกตาม keyword ที่เขาเสนอเลยแล้วก็กดเครื่องหมายถูกนะครับจะเลือกแค่นี้ถ้าต้องการจำกัดกลุ่มเป้าหมายแคบลงครับ อันนี้ก็เลือกได้ครับ อยากจะให้แคบลงแค่ไหนอีกนะเราก็ ลองเลือกตามระบบแนะนำก็ได้นะหรือเราอาจจะเลือกดูว่ากลุ่มของเราเนี่ยนะเป็นกลุ่มที่นะมีพฤติกรรมยังไงครับหรือว่าเป็นลักษณะ ครอบครัวยังไงก็กำหนดกลุ่มให้แคบลงอีกก็ได้ครับเช่นการศึกษาเนี่ย นะเราอาจจะกำหนดระดับการศึกษาที่เขาน่าจะเห็น นะครับอันนี้ของอาจารย์เป็นระดับมัธยมศึกษาเนาะอาจารย์ก็จะเลือกตรงนี้ครับทำไมจะเลือกเป็นมัธยมศึกษาครับเพราะว่าคนที่เรียนมัธยมเนี่ยก็กำลังจะศึกษาต่อนะอาจารย์ก็จะกำหนดให้แคบลงแบบนี้นะ โอเคนะครับกำหนดไปละกดย้อนกลับครับ อันนี้หรือข้อมูลทางด้านการเงินนะข้อมูลเหตุการณ์ในชีวิตนะหรือความสัมพันธ์หรือข้อมูลการทำงานก็ได้นะครับก็ลองเลือกดูนะ อุตสาหกรรมการทำงานนะมีอุตสาหกรรมอะไรบ้างนะครับ ในของอาจารย์เป็นเรื่องของการจัดการหรือการตลาดนะครับอาจารย์ก็จะเลือกเป็นการจัดการขึ้นไปนะครับ นะหรือธุรกิจการเงินก็เลือกไปอีกนะอันนี้บริหารการจัดการเลือกไปครับ IT ก็เกี่ยวข้องก็เลือกไปครับแล้วก็ย้อนกลับครับ นี่คือการกำหนดกลุ่มเป้าหมายให้แคบลงนะกำหนดกลุ่มเป้าหมายให้แคบลงนะครับ นะเลือกตรงนี้ได้นะ โอเค อาจารย์เลือก ผู้ที่ตรงตามเกณฑ์นะครับคือ ตรงนี้ครับหลังจากที่ เราเลือกกลุ่มเป้าหมายไปแล้วเนาะเราอยากจะให้แคบลงอีกครับเราก็ย่อยลงไปอีกครับหรืออยากจะอันนี้อาจารย์เลือกเกณฑ์หลักๆคนที่สนใจการตลาดนะเรื่องการตลาด digital ต่างๆนะครับคนที่ศึกษาในมหาวิทยาลัย นะและอาจารย์ก็ยังย่อยลงไปอีกว่าคนที่เป็นกลุ่มลูกค้าของอาจารย์เนี่ยเป็นกลุ่มระดับการศึกษาไหนนะครับสนใจหรือชื่นชอบเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะกำหนดถ้าต้องการกำหนดให้แคบลงอีกก็คลิกได้นะครับนะตรงนี้ครับ นะไม่อยากรวมใครเข้าไปในนี้ก็เลือกได้นะเหมือนเมื่อกี้เราไม่ต้องการพื้นที่ไหนนะครับอันนี้ถ้าไม่ต้องการคนแบบไหนเนี่ยก็เลือกจากตรงนี้ได้เลยนะครับการขยายการกำหนดเป้าหมายโดยละเอียด อันนี้อาจารย์จะ ไม่เลือกนะครับนะก็คืออนุญาตให้คนที่อยู่นอกเหนือเนี่ยมีแนวโน้มที่จะ ดูนะครับหรือว่าปรับปรุงอัตโนมัติมีแนวโน้มที่จะดูโฆษณาของเราได้นะครับมาดูตัวเลือกขั้นสูงบ้างครับ ตัวเลือกขั้นสูงเนี่ยนะเป็นการเลือกภาษานะอาจจะป้อนภาษาที่เราต้องการให้ลูกค้าเห็นก็ได้นะครับสมมติว่าได้แล้วอาจารย์ก็กดเครื่องหมายถูกครับ ระบบก็จะทำการบันทึกกลุ่ม Audience หรือกลุ่มเป้าหมายใหม่ของเรานะครับเมื่อกี้อาจารย์ตั้งกลุ่มเป้าหมายใหม่ชื่อว่า New Target นะตรงนี้นะครับ เรียบร้อยนะจากนั้นครับเราก็เลื่อนลงไปด้านล่างครับเราก็ กดไปด้านขวาได้เลยนะอันนี้เราเลือกกลุ่มเป้าหมายไปแล้วหลังจากที่เลือกกลุ่มเป้าหมายเสร็จครับเราก็จะมาอยู่ที่ส่วนของการชำระเงินนะครับ อันนี้เรากำหนดงบประมาณครับอาจจะเป็นต่อวันหรือตลอดอายุการ ทำงานเลยก็ได้นะอันนี้ถ้าเลือกตลอดอายุการทำงานเนี่ยมันก็จะให้กำหนดวันว่าเราจะเริ่มโฆษณาวันไหนถึงวันไหนหรือระยะเวลากี่วัน นะครับอันนี้แล้วแต่เรานะงบประมาณครับจะกำหนดโดยรวมหรือกำหนดต่อวันก็ได้นะครับถ้ากำหนดโดยรวมนะอันนี้รู้สึกว่า ต่ำสุดจะ300นะครับใช่ครับต่ำสุด300 บาทนะโดยรวมนะครับตกวันละประมาณ33 บาทประมาณนี้ นะครับ การแสดงโฆษณาต่อเนื่องอันนี้อาจารย์แนะนำว่าอย่าคลิกนะครับไม่งั้นมันก็จะตัดตังค์เราไปเรื่อยๆนะ อันนี้อาจารย์ให้ภายใน7วันนะเริ่มเลยไหมถ้าเริ่มเลยก็เริ่มครับถ้าเริ่มภายหลังก็คลิกเริ่มภายหลังแล้วก็กำหนดระยะเวลานะครับอันนี้อาจารย์ได้แล้วเรียบร้อยนะครับส่วนการนำส่ง นะครับการนำส่งเนี่ยก็คือการปรับโฆษณาให้เหมาะสมนะครับตรงนี้เราเลือกไปแล้วว่าการมีส่วนร่วมนะเราไม่ได้เน้น Impression นะครับนะหรือถ้าเราต้องการปรับอีกการเข้าถึงที่ไม่ซ้ำกันต่อวันเนี่ยอันนี้ก็คือแต่ละคนก็จะเข้าถึงไม่ซ้ำกันนะครับ นะเราก็จริงๆตรงนี้ไม่ต้องปรับก็ได้นะครับเราเลือกไปตั้งแต่แรกแล้ว โอเค จากนั้นครับเราก็กดเครื่องหมายถูกได้เลยแต่ตรงนี้อาจารย์จะไม่กดนะครับเพราะถ้าอาจารย์กดไปแล้วเนี่ย มันจะโฆษณา นะครับมันจะทำการโฆษณาให้อาจารย์แล้วก็อาจารย์ก็จะเสียตังค์นะครับ เอาไว้ประมาณนี้นะลองเล่นดู นะประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นรูปแบบครับ นะพอเรากดโฆษณาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะตัวโฆษณาที่สร้างขึ้นก็จะปรากฏอยู่ตรงนี้แหละครับในหน้าของแคมเปญโฆษณาตรงนี้ นะเราก็จะเห็นขึ้นมานะครับแล้วก็จะเห็นการเข้าถึงเราก็สามารถมาตรวจสอบโดยการคลิกที่แคมเปญนั้นนะเพื่อดูรายละเอียดว่าตอนนี้นะมีอัตราการคลิกเป็นยังไงแล้วนะครับแล้วก็ทำการดูประสิทธิภาพที่เป็นกราฟนะว่ากราฟมันขึ้นหรือกราฟมันลงนะครับนะโดยช่วงแรกในปกติกราฟมันก็จะขึ้นอยู่แล้วนะตามวันที่เรายิงแอดไปนะครับสำหรับการใช้ Facebook Ad Manager นะครับก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ